โอเคครับ สวัสดีครับโค้ชบู้สวัสดีครับนักลงทุน ก็ของพี่มีหุ้นที่จะอัปเดตอยู่
ครับ
2 ตัวนะครับ พี่เริ่มด้วยตัว True ก่อนนะครับ ตัว True เนี่ยพอดีไอ้ตัว โน้ตวันนี้ที่เราออกมาเนี่ยเป็นโน้ตที่เราได้เข้าไปเจอคุณซิกเว่เนาะ คุณซิกเว่เนี่ยตอนแรกเข้ามาเนี่ยเข้ามาดู เรื่องของไอ้ตัว Digital Platform ให้กับทาง CP Group นะครับแต่ล่าสุดเนี่ย โดนappoint มานะครับโดนแต่งตั้งมาให้เป็น Group CEO ของกลุ่ม True นะครับก็ได้เจอไอ้ตัว
ครับ
Analyst นะครับ เป็นครั้งแรกนะครับเมื่อวานนี้ก็ มีคำถามหลายคำถามที่เราถามคุณซิกเว่ไปโดยเฉพาะเรื่องของ Strategic Move นะครับ โดยรวมเราถือว่าโทนเนี่ยเป็นบวกนะครับเดี๋ยวพี่เล่าเรื่องของไอ้ตัวmessage จากการประชุมนะครับแต่เอาเรื่องของ investment theme ก่อนว่าเราเนี่ยยัง positive ในมุมของ True อยู่นะครับ target ที่เราให้ของ True เนี่ย17 บาทนะครับเป็น top pick นะครับTrue เนี่ยเรา buy ด้วยเหตุผลของการที่เขาเป็น growth stock เนาะปีนี้เราทำ forecast ว่าเขาจะเติบโต 59% นะครับในแง่ของตัว earning แล้วก็โตแบบเนี้ยระดับ 20-30% เนี่ยไปอีก2ปีข้างหน้านะครับด้วย key driver ของ ARPU uplift นะครับแล้วก็ cost control นะครับเราเคยบอกแล้วว่า ARPU uplift กับ cost control เนี่ยมันจะมาจากเรื่องของการที่มีผู้เล่นน้อยรายนะครับมีแค่ Advance กับตัว True แค่นั้นมันเลยทำเรื่องของพวกนี้ได้นะครับนั่นคือ
ครับ
key หลักในการที่ เรา buy ตัว True นะครับ Message ของคุณซิกเว่เราคิดว่าเป็นการ make sure ว่า long term เนี่ย True เนี่ยจะมี revenue stream ตัวใหม่เข้ามา shore up ตัว earning นะครับหลังจากปี 2027 ขึ้นไปนะครับพร้อมกับเรื่องของการจ่ายเงินปันผลนะครับกับการใช้หนี้เนี่ยเขาจะ balance กันนะครับให้ผู้ถือหุ้นเนี่ยไม่เสียเปรียบนะครับเดี๋ยวพี่เล่าให้ฟังเรื่องของไอ้ตัวการ balance ระหว่าง ตัวเงินปันผลกับตัวหนี้นะครับอันนั้นคือภาพหลักๆนะครับว่าสิ่งที่คุณซิกเว่ให้
ครับ
message มาเป็นแบบนี้นะครับเอาเรื่องแรกก่อนนะครับว่าสิ่งที่คุณซิกเว่จะมาทำในแง่ของ mid to long term ในมุมของเราเนี่ยคือเรื่องของการที่หา revenue stream ใหม่นะครับชัดเจนนะครับว่าเขามองเหมือนที่เรามองแหละว่า AI กับ Cloud เนี่ยมันเป็นnew technology นะครับแล้วก็ได้รับความนิยมมากนะครับ ไอ้ตัว Digital Transformation เนี่ยต่อไปในอนาคตต้องการ AI กับ Cloud เข้ามาช่วยแน่นอนนะครับแล้วเขาคิดว่าด้วยปัจจุบันที่เขามีความร่วมมือกับหลายๆที่นะครับล่าสุดก็ BlackRock นะครับ ชัดเจนว่าเขาสามารถจะ develop ไอ้ตัวแอปพลิเคชันนะครับอะไรที่มารองรับพวกนี้ได้ถ้าทำได้นั่นแปลว่าตลาดนะครับที่มันเปิดรองรับพวกใช้งานพวกนี้คือตลาดbusiness นะครับตลาดองค์กร นะครับปัจจุบันเนี่ยตลาดองค์กรถือว่าเล็กมากนะครับสำหรับตัว
ครับ
True แล้วก็ Advance นะครับ รายได้ที่เราพยายาม dig มาสำหรับตัว True ซึ่งเขาไม่เปิดเผยนะครับอยู่ประมาณสัก 10-15% ของตัว total
ครับ
service revenue ของตัว True เองนะครับแต่ target ของเขาเนี่ยเขาคิดว่าถ้าเกิดแอปพลิเคชัน AI กับ Cloud มันได้รับความนิยมจริงเนี่ยแล้วมันมีแอปพลิเคชันรองรับจริงๆเนี่ยรายได้ตรงของไอ้ตัวบริษัทเนี่ยมันจะขึ้นไปเลเวล 50% นะครับซึ่งมันจะไป key นี่ไอ้ตัว revenue driver ตัวใหม่ของตัว True นะครับคุณซิกเว่เขามีประสบการณ์อยู่ที่ต่างประเทศเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเขารู้ว่าแอปตัวไหนที่มันสามารถจะรองรับพวก
ครับ
AI กับ Cloud แล้วได้รับความนิยมบ้างนะครับตรงนี้ช่วยแน่นอนนะครับแต่ก็ต้องลองดูว่าในช่วง 2-3 ปีข้างหน้ามันจะเห็นภาพตรงนั้นหรือเปล่านะครับอันนั้นคือเรื่องแรกที่คุณซิกเว่จะเข้ามาช่วยตัว True นะครับเรื่องที่2นะครับที่เราไฮไลท์มาคือการที่คุณซิกเว่เนี่ยบอกว่าตอนเนี้ย True กลับมามีกำไรละแต่ under คุณซิกเว่เนี่ยเขาจะพยายาม balance ระหว่างการจ่ายเงินปันผลกับการใช้คืนหนี้นะครับปีนี้เราก็มองว่าเขาจ่ายเงินปันผลได้แน่เพราะว่าเขา turnaround มาเป็น net profit ตั้งแต่ quarter 1ละ แต่การจ่ายเงินปันผลของเขาเนี่ยคงสู้ Advance ไม่ได้นะครับเพราะว่ากำไรมันยังต่างกันค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
yield ที่เรามองเขาเนี่ย 1.7% Advance 4นะครับเพราะฉะนั้น True เนี่ยไม่ใช่ yield play แน่ๆนะครับแต่เรามองตัวที่เป็น key driver ของ earning ในมุมของการที่เขามีเงินไปใช้หนี้มากกว่านะครับเขา mention ชัดเจนนะครับว่า net gearing ของเขาที่ดูผ่าน net debt to EBITDA เนี่ย เขาจะปรับตัวลดลงนะครับที่ target 3.2 เท่าในปี 2027 คืออีก 2 ปีข้างหน้า จากปัจจุบันเนี่ยเขามี net debt นะครับ to EBITDA เนี่ยที่ 4.1 เท่านะครับ ตรงเนี้ยมันจะช่วยทำให้ตัวดอกเบี้ยจ่ายของเขามันลดลง นะครับลงในโมเดลเราทำแบบนั้นเลยนะครับ จริงๆเรารู้อยู่แล้วว่า cash flow เขาดีเนี่ยเขาไปลดหนี้นะครับถามว่ามัน impact ยังไงนะครับ จากปัจจุบันนะเขาจ่ายเงินไอ้ตัวดอกเบี้ยจ่ายเนี่ยอยู่ประมาณ 22,000 นะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปตามที่คุณซิกเป้บอกแล้วใน projection เราทำเนี่ยคือปี 2027 เนี่ยตัวดอกเบี้ยจ่ายเขาจะเหลือแค่ 114,000โทษที 17,000 ล้าน คือหายไปประมาณสัก 4-5,000 ล้าน นะครับตัวนี้แหละก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ช่วยเรื่องของไอ้ตัว
ครับ
earning ของตัว True ในอนาคต ถ้าเกิดเขาใช้หนี้ได้มากกว่านี้ ก็แปลว่า earning ก็มี upside ตรงนี้ต่อนะครับอันนั้นคือภาพนะครับที่ คุณซิเป้ให้มา
ครับ
อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญแล้วก็โค้ชปู้เกริ่นไปให้นักลงทุนฟังคือเรื่องของการลงทุน 6G นะครับคุณซิเป้พูดชัดเจนมากๆเลยว่า 6G เนี่ยในบ้านเราเนี่ยน่าจะยังไม่ในบ้านเราด้วยนะทั้งโลกเนี่ยน่าจะยังไม่เกิดขึ้น อย่างน้อยเนี่ยอีก 10 ปีข้างหน้านะครับเขาพูดชัดเจนนะครับว่าทำไมมันโอ้โหนานขนาดนั้นเขาบอกว่า
ครับ
ต่างประเทศเนี่ยที่เป็นผู้นำเรื่องเทคโนโลยีแล้ว แนะนำเรื่องของ 4G 5G ให้ตลาดโลกใช้กันเนี่ย เขาเรียนรู้ประสบการณ์ของการที่ แนะนำเทคโนโลยีใหม่อย่าง 4G 5G แต่ไม่มีแอปพลิเคชันอะไรมารองรับไม่มี use case มารองรับนั่นแปลว่าการหาเงินจาก 4G 5G มันทำได้น้อยมาก นะครับ ตอนนี้เขาเริ่มรู้แล้วว่าแนะนำการเทคโนโลยีใหม่ไปนั่นแปลว่าอุตสาหกรรมจะต้องมีการลงทุนใน
ครับ
investment cycle รอบใหม่แต่ถ้าเกิดหาเงินไม่ได้ก็แปลว่าการลงทุนในโปรเจกต์นั้นเนี่ย NPV มันติดลบเนาะ เพราะฉะนั้นเขาจะ
อืมครับผม
ตอนนี้ทุกคนเรียนรู้หมดถ้าเกิดว่าไม่มีแอปพลิเคชันอะไรที่มันเป็นแอปพลิเคชันที่ดีแล้วสร้างรายได้ให้กับโอเปอเรเตอร์จริงๆ 6G ยังไม่เกิดเพราะฉะนั้น ข้อสรุปของเราก็คือว่า investment cycle รอบใหม่สำหรับกลุ่ม ICT จะยังไม่เกิดขึ้นไม่ต้อง take คุณทิกเว่ก็ได้นะ10ปีอย่างน้อยพี่ว่า5ปีข้างหน้าเนี่ยไม่มีแน่ๆสำหรับ 6G มันแปลว่าอะไรครับโค้ชบูแปลว่าเงินที่โอเปอเรเตอร์อย่างตัว
ครับ
True กับ Advance ที่ผลิตกระแสเงินสดได้มากขนาดนี้มันจะมาจ่ายเงินปันผลที่เพิ่มขึ้นกับใช้หนี้ที่มากขึ้น
ครับ
นะครับซึ่งมันส่งผลดีกับผู้ถือหุ้นทั้งหมด นะครับเพราะฉะนั้น5ปีเนี่ย safe แน่ๆสำหรับ New Investment Cycle ครับอันนี้คือภาพนะครับที่เรามอง
ครับ
True แล้วก็ยังมอง True เป็น Growth Stock อยู่ยังไงเรื่องของ Earning Growth เนี่ยเราคิดว่าระดับ 50% 60% ปีนี้ถึงแน่นะครับปีหน้า
ครับ
20-30% ก็น่าเห็นนะครับเพราะฉะนั้น True ยังเป็น Growth Stock ในมุมของเราอยู่นะครับ Maintain Buy Target 17 บาทครับโค้ชบู